สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ เช้าวันนี้พบกันวันอังคารที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับดิฉัน อริยนันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ ติดตามรายการของเราได้เป็นประจำผ่านทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ Facebook Live Fanpage ของข่าวหุ้นธุรกิจ และ YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่ม Healthcare กลุ่มสาธารณูปโภค และกลุ่มเทคโนโลยีส่งผลให้ดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมันค่ะ ปิดปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เช่นเดียวกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ โดยได้รับแรงกดดันจากการปรับตัวลงของหุ้นกลุ่มพลังงาน หลังราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสปรับลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักลงทุนเองยังคงวิตกกังวลว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า อาจขัดขวางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจทั่วโลกด้วยนะคะ โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ค่ะ ปิดปรับตัวลดลงที่ระดับ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดทุนต่างประเทศไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะเปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ด้วย สี่ หุ้นค่ะที่คาดว่าจะประกาศผลประกอบการในงวดของไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันในวันนี้ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า STGT เจ๋งโตสนั่น หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ IRPC พลิกกำไร สี่พัน ล้าน โอ อาร์ กำไรหรูพุ่ง ห้าร้อยสามเปอร์เซ็นต์ และไทยออยล์เด้ง สองจุดหก พันล้าน ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าวันนี้ STGT IRPC โอ อาร์ และไทยออยล์จะประกาศผลการดำเนินงานในงวดไตรมาส สอง ของปีนี้ค่ะ โดยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินนะคะว่า STGT จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นราว หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ตามราคาขายเฉลี่ยที่สูงขึ้น ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยค่ะก็คาดการณ์นะคะว่า IRPC จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท จากไตรมาส สอง ปีที่ผ่านมา ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ภายหลังธุรกิจโรงกลั่นและปิโตรเคมีเติบโตอย่างแข็งแกร่งค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินก็ประเมินกำไรสุทธิของ โอ อาร์ จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าร้อยสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท จากกำไรสต็อกน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ก็ประเมินนะคะว่าไทยออยล์นั้นจะรายงานกำไรสุทธิอยู่ที่ สองพันหกร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยมีสาเหตุมาจาก stock gain ที่เพิ่มขึ้นค่ะ ก็รอติดตามกันดูนะคะว่าผลประกอบการของทั้ง สี่ หุ้นวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไร รวมถึงราคาหุ้นจะตอบรับในทิศทางไหนบ้างนะคะต่อเนื่องไปดูกันที่กรณี เอ็ม เอส ซี ไอ และ ฟุซี่ ประกาศลดน้ำหนัก บริษัท INTUCH Holding จำกัดมหาชนหรือ INTUCH ตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่หนึ่งค่ะ INTUCH ถูกลดน้ำหนักโบรกชี้โอกาสเข้าซื้อ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านายกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินก็เปิดเผยนะคะว่าวันนี้ เอ็ม เอส ซี ไอ และ ฟุซี่ ประกาศลดน้ำหนักหุ้น INTUCH เนื่องจากสภาพคล่องของหุ้นหรือว่า Free Float ที่ลดลงมีผลราคาปิดวันนี้ค่ะโดยในส่วน เอ็ม เอส ซี ไอ ก็คิดเป็นเงินไหลออกอยู่ที่ราวๆ หกสิบเก้าล้านสามแสนสามหมื่นเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สองพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทและฟูซี่คิดเป็นเงินไหลออก ห้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญหรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ล้านบาทก็รวมเป็นเม็ดเงินที่ไหลออกทั้งสิ้น สามพั เก้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะยังคงคำแนะนำซื้อหุ้น INTUCH เนื่องจากว่าการปรับลดน้ำหนักการลงทุนดังกล่าวไม่ได้กระทบต่อพื้นฐานของบริษัทและยังมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อในราคาต่ำหลังจากมีการปรับลดน้ำหนักในวันนี้แล้วเพราะว่าหุ้น INTUCH ถือเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือว่า Dividend Yield ก็อยู่ในระดับสูงประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมให้ราคาเป้าหมายไว้ด้วยนะคะอยู่ที่หุ้นละ เจ็ดสิบ บาทค่ะก็คงจะเป็นผลกระทบในระยะสั้นๆนะคะสำหรับ INTUCH เพราะว่าถ้าดูจากพื้นฐานแล้วก็อัตราการผลในระดับสูงแล้วก็ถือว่ายังคงเป็นหุ้นชั้นนำที่มีคุณลักษณะโดดเด่นทีเดียวนะคะ สลับไปดูกันที่แนวโน้มผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะที่ก็คาดว่าจะรายงานออกมากันในวันนี้ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สาม SPALI รุ้นกำไรโต สองร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แลนด์พุ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าในวันนี้จะมีบริษัทอสังหาริมทรัพย์ สาม บริษัทที่ประกาศผลประกอบการไตรมาส สอง ปีนี้ และงวดครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาเติบโตอย่างโดดเด่นค่ะ ก็เริ่มด้วยบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนหรือ SPALI โดยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ก็กำหนดคำแนะนำซื้อ ราคาเป้าหมายอยู่ที่หุ้นละ ยี่สิบสี่ บาทค่ะ คาดการกำไรสุทธิไตรมาส สอง จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท เติบโต สองร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และเติบโต หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน เนื่องจากรายได้ที่ปรับตัวสูงขึ้น เติบโตถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็มาจากการโอนกรรมสิทธิ์ที่ปรับตัวสูงขึ้น หลังส่งมอบโครงการคอนโดมิเนียมที่แล้วเสร็จใหม่ ส่วนผลประกอบการครึ่งแรกของปีนะคะ คาดว่ากำไรสุทธิจะอยู่ที่ระดับ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปี และคาดการปันผลปีนี้จะอยู่ที่หุ้นละ หนึ่งบาทเก้า สตางค์ ก็คิดเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถัดมาคือบริษัท Land and House จำกัดมหาชนหรือ แอล เอช นะคะ ทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทย ก็กำหนดคำแนะนำซื้อ ราคาเป้าหมายอยู่ที่หุ้นละ เก้า บาทค่ะ คาดการกำไรสุทธิไตรมาส สอง จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เติบโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากโอนกรรมสิทธิ์ในไตรมาส สอง นั้นเติบโตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลกำไรของบริษัทร่วมก็ปรับตัวดีขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ทั้งจากบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชน หรือ Home Pro และบริษัท Quality House จำกัดมหาชน หรือ คิว เอส รวมทั้งธุรกิจเช่าก็ดีกว่าปีก่อนเล็กน้อย ส่งผลให้ครึ่งแรกของปีนี้นะคะ จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสอง ล้านบาท เติบโต ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ ปิดท้ายกันที่บริษัท เอ พี Thailand จำกัดมหาชนหรือ เอ พี นะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยก็กำหนดคำแนะนำซื้อราคาเป้าหมายนั้นอยู่ที่หุ้นละ เก้า บาทค่ะคาดการณ์นะคะว่าครึ่งแรกของปีนี้จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทก็จะเติบโตอยู่ที่ราวๆ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนื่องจากว่ายอดจองครึ่งแรกนั้นทำได้ดีมากโดยเฉพาะยอดจองในโครงการแนวราบทำได้ถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายรวมนะคะก็คงจะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดละค่ะทั้งตัวเลขของงบการเงินและราคาของทั้งสามหุ้นในวันนี้ว่าจะเคลื่อนไหวในทิศทางใดนะคะ ต่อเนื่องไปดูกันที่อีกสองบริษัทค่ะที่ก็เพิ่งรายงานผลประกอบการออกมาเมื่อวานนี้ซึ่งก็พบว่าเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะคะตามพาดหัวข่าวลำดับที่สี่ PTTGC โตกระฉูด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที ยู เอ็น อี อาร์ กำไรสวยตามนัด นางสาวภัทรดาสง่าแสงรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการเงินและบัญชีบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ PTTGC ก็เปิดเผยนะคะว่าบริษัทมีกำไรสุทธิไตรมาสสองอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามสิบห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนค่ะขณะที่ หก เดือนแรกของปีมีกำไรสุทธิ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทหลังจากที่งวดเดียวกันของปีก่อนนั้นขาดทุนสุทธิ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท โดยเป็นผลจากการที่ราคาขายของทุกผลิตภัณฑ์ที่ปรับขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มผลิตภัณฑ์โอเลฟินและผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องนอกจากนี้ก็ยังมีรายการพิเศษจากการขายหุ้นสามัญของบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ จี พี เอส ซี ซึ่งรับรู้ในงบการเงินรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทค่ะ ขณะที่บริษัท North East Rubber จำกัดมหาชนหรือ เอ็น อี อาร์ ก็รายงานตัวเลขผลการดำเนินงานไตรมาสสองนะคะกำไรสุทธินั้นอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสามล้านแปดแสนสองหมื่นบาท ปรับเพิ่มขึ้น เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะขณะที่งวด หก เดือนแรกนั้นมีกำไรสุทธิ แปดร้อยห้าล้านสามแสนสองหมื่นบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนอกจากนี้นะคะมติของคณะกรรมการบริษัทก็ยังอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล เป็นเงินสดอยู่ที่หุ้นละ เจ็ด สตางค์รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทกำหนดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ค่ะก็คือผู้ซื้อไม่ได้รับสิทธิ์ปันผล ยี่สิบสาม สิงหาคมและกำหนดจ่ายปันผลวันที่ หก กันยายนนี้ค่ะ ส่วนบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ ที ยู ก็รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสสองนะคะพบว่ามีกำไรสุทธิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองพันสาม ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสองของปีที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากธุรกิจหลักเติบโตสูงจากอัตรากำไรที่ดีขึ้น และการฟื้นตัวของธุรกิจ Red Lobster ส่วนผลการดำเนินงานครึ่งแรกของปีนี้นะคะ มีกำไรสุทธิ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะพร้อมกันนี้บริษัทก็ประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลอยู่ที่หุ้นละ สี่สิบห้า สตางค์กำหนดขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม และจะจ่ายปันผลวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ค่ะ ก็เป็น สาม หุ้นนะคะที่ทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยละค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เห็นภาพการขายทำกำไรออกมาในหุ้น เอ็น อี อาร์ และ ที ยู แล้ว ส่วนที่น่าจับตาวันนี้ก็คงจะเป็น PTTGC นะคะ ซึ่งก็ประกาศงบออกมาในช่วงปิดตลาดเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งราคาหุ้นก็น่าจะตอบรับชมบวกได้อีกไม่มากก็น้อยนะคะ ต่อเนื่องไปดูกันต่อที่แนวโน้มผลประกอบการและแผนธุรกิจของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือสวัสดิ์ค่ะ ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ ห้า สวัสดิ์เปิดศึกจำนำรถจับตา คิว สอง กำไรเพิ่ม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นางสาวธิดาแก้วปุตตาผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรสวัสดิ์ก็เปิดเผยนะคะว่าบริษัทออกโปรโมชั่นใหม่สินเชื่อจำนำรถมอเตอร์ไซค์ผ่อนชำระแบบสบายๆค่ะด้วยการพักเงินต้นจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ผู้กู้ในแต่ละเดือนอัตราดอกเบี้ยนั้นเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือกู้หรือกู้หมื่นจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนระยะเวลาการกู้ สิบสอง เดือนค่ะโดยงวดสุดท้ายนั้นจ่ายเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเท่านั้นก็เพื่อเป็นการสานต่อจากโปรโมชั่นเดิมที่ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจปรับดอกเบี้ยต่ำเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจ่ายทั้งเงินต้นและดอกในแต่ละงวดตลอดอายุสัญญาเงินกู้ซึ่งก็จะสิ้นสุดโปรโมชั่นสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะประกอบกับว่าเพื่อให้ลูกค้าเองก็มีทางเลือกมากขึ้นตอบโจทย์ให้กับลูกค้าทุกกลุ่มดีเดย์โปรโมชั่นใหม่ก็วันที่ เก้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ด้านนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสระบุนะคะว่าการออกโปรโมชั่นใหม่สินเชื่อจำนำรถมอเตอร์ไซค์ของสวัสดิ์ครั้งนี้น่าจะทำให้เกิดการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นโดยคาดการณ์นะคะว่าผู้ประกอบการรายอื่นๆจะต้องปรับดอกเบี้ยลงมาเพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมไว้ซึ่งจะกระทบต่อรายได้ในภาพรวมของตลาดสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะก็คาดการณ์กำไรสุทธิไตรมาสสองของสวัสดิ์จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยกำไรที่เติบโตก็สะท้อนถึงรายได้จากค่านายหน้าขายประกันที่สูงขึ้นค่าใช้จ่ายที่ลดลงและการเริ่มรับรู้กำไรจากบริษัทร่วมทุนกับทางธนาคารออมสินค่ะก็น่าสนใจไม่น้อยนะคะสำหรับโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดของสวัสดิ์ว่าจะสร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดขึ้นกับภาพรวมของตลาดสินเชื่อจำนำรถมอเตอร์ไซค์ได้อย่างไรบ้างละค่ะ ปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะคะไปดูกันที่มุมมองของสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนหรือว่า ไอ เอ เอ ต่อแนวโน้มภาพรวมตลาดหุ้นไทยและกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ด้วยตามพาดหัวข่าวลำดับที่หกค่ะสมาคมนักวิเคราะห์ชี้ดัชนีหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ชูเก็บหุ้นปันผล ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าวันนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนก็จัดงานสัมมนาในหัวข้อโควิดบานปลายเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนจะปรับพอร์ตอย่างไรโดยนายวิจิตร อารยพิสิทธิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยระบุค่ะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันยังไม่สามารถควบคุมได้และยังเหนื่อยขณะที่การกระจายวัคซีนในประเทศยังน้อยกว่าต่างประเทศและประสิทธิภาพต่ำกว่ายังเกิดภาวะสุ่มเสี่ยงซึ่งมองว่าไทยอาจไม่เห็นจุดพีคของการติดเชื้อในเร็ววันนี้ในการปรับตัวลดลงของตลาดยังมีโอกาสเห็นแล้วก็มองแนวรับของดัชนีปีนี้ต่ำสุดถึงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดค่ะซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังมองหุ้นที่น่าสนใจลงทุนอิงกับเงินบาทอ่อนค่าในระยะสั้นนี้แนะนำลงทุนนะคะในหุ้น ที ยู จี เอฟ พี ที และ อี พี จี ค่ะซึ่งทั้งสามหุ้นก็มีทิศทางการทำมาจิ้นในช่วงครึ่งหลังของปีได้เป็นอย่างดี ด้านนายกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินก็คาดการณ์นะคะว่า อี พี เอส ของตลาดหุ้นจะอยู่ที่หุ้นละ เจ็ดสิบหก บาท โดยมองกรอบดัชนีปีนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดส่วนธีมการลงทุนครึ่งปีหลังค่ะก็ให้เน้นไปที่หุ้นที่มีกำไรเติบโตมีปันผลสูงและดูแล้วราคายัง laggard ก็ได้แก่ Advance เค ซี อี เอส เอ ที บี ดี เอ็ม เอส กัลฟ์ จี พี เอส ซี ซี อาร์ ซี หุ้นติดล้อ อมตะ อีชิ และเซเป้ค่ะก็เป็นมุมมองและข้อมูลนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนช่วงนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะส่วนช่วงต่อไปไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการลงทุนกันได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดเราติดตามได้นะคะทางคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน